เรื่องที่หลายคนก็เฝ้ารอกันมานานนะทั้งผู้ประกอบการ
ค่ะ โอ
ทั้งคน้ที่เป็นลูกค้าคือเรื่องของ
ค่ะ น้องบินเป็นลูกค้าหรือเปล่า
ผับบาร์ ก็ ไปดูบรรยากาศ
แฟนๆคุณผู้ชมอยู่ทางบ้าน ใครพบเจอน้องบินที่ไหนเคยเจอคุณหน้าคุณตาทักกันมาได้ใน Facebook
ทักได้เพราะว่าชอบไปเขาเรียกว่าไปดูบรรยากาศนะไปเดิน่
ใช
ดู เศรษฐกิจของ
เขาเรียกว่าสำรวจข้อมูล
ย่าน สำรวจข้อมูลก็เอามาเล่าให้ฟัง
จะได้ อินไซต์เข้าไปในพื้นที่จริง
บางทีฟังคนอื่นเราก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกครับพี่ฝน
ๆไม่เหมือนที่เราตาเห็นเนาะโอ้
บอกผู้ประกอบการตอนนี้โอ้โห ซบเซาเราก็ซบเซาจริงหรือเปล่าโดยเฉพาะร้าน
ซบจริงเปล่าเปิดตามเวลาหรือเปล่า
อาหารเปิดกลางเป็นเวลาหรือเปล่าเราก็จะไปที่แบบนั้นทีนี้ล่าสุดเนี่ยดังที่หลายคนเริ่มแชร์ไปแล้วว่า1
ใช่
มิถุนายนนี้
อืม
ผู้ประกอบการที่ เป็นผับบาร์นะครับแล้วก็นวดสปาต่างๆคาราโอเกะด้วยนะครับเขาบอกว่าจะเปิด
ผับบาร์คาราโอเกะ กึ่งขับผับบาร์คาราโอเกะด้วย ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่รายงานไปเมื่อน่าจะ2 วันก่อนหรือเมื่อวานนี้แหละว่ากทมเขาให้เตรียมพร้อมละ
ครับ
ว่าให้ผู้ประกอบการดังกล่าวเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะเปิดละทั้งมาตรการการเว้นระยะห่างระหว่างนักร้องโต๊ะนักร้องเอง
ฮะ
หรือโต๊ะที่คุณผู้ชมด้วยที่ไปท่องเที่ยวตามสถานที่ด้วยนะคะ
ใช่นะครับหลายคนก็เริ่มแล้วผู้ประกอบการบอกเอาละวันที่1นี้จริงๆแล้วก็แอบกระซิบนะว่า <laughs> บางร้านที่เห็นก็มันก็เปิดเป็นนานแล้วนะก็แอบมีอยู่นะอันนี้ที่เห็นอันนี้มันกระซิบเฉยๆนะกระซิบเบาๆนะครับแต่เอาละก็เข้าใจผู้ประกอบการกันนะครับถ้า
แถวไหนหรอ ค่ะ
อยู่ในมาตรการอย่างเคร่งครัดก็ว่ากันไปถ้าต้องดูแลกันอย่างเต็มที่แต่ทีเนี้ย
อืม
หลายจังหวัดว่า1 มิถุนายนนี้ต่างจังหวัดฉันก็อยากจะเที่ยวนะฉันก็อยากไปผับไปบาร์ไม่ไหวละอยากตืด
ค่ะ โอ้เครียดจังเลยอยาก
เครียดจังเลยอยากตืด
ไปเต้นนอกบ้านบ้างแบบ New Normal นะ
อยากไปเต้นมา ปกติเต้นกันอยู่ในห้องอ่ะ
โอ
ออกกำลังกายเปิดเสียงเพลง
้เปิดเสียงแบบ ปาร์ตี้แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรบำบัดตัวเอง <laughs> ด้วยการเที่ยวอยู่ที่บ้านเนาะ
ครับแต่ล่าสุดต้องบอกว่าศบคก็ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าไอ้ที่เปิดวันที่1
อืม
มิถุนายนนี้ไม่ได้เปิดทั่วประเทศนะ
เหรอ
ไม่ได้เปิดทั่วประเทศ
ค่ะ
ยังมีอีก46 จังหวัดนะครับซึ่ง46 จังหวัดนั้นเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูงอันนี้ยังห้ามที่จะเปิดพวกสถานบันเทิงต่างๆที่เราพูดกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผับบาร์คาราโอเกะใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
มีอาบอบนวดด้วยนะครับ
อาบอบนวด อาบอบนวดหรือสถานที่อื่นที่มีลักษณะคล้ายกัน
ครับ
นะคะก็46จังหวัดนี้ต้องเฝ้าระวังอย่าเพิ่งเปิดนะคะ
ใช่ครับ46 จังหวัดหลายคนว่าแล้วมีจังหวัดอะไรบ้างแล้วเนี่ยนะครับเรามีแผนภาพนะแผนภาพเป็นคนเป็นโซนสีเหลืองอะนะครับสีเหลืองเนี่ยคุณผู้ชม
อืม มัน อืม สีเหลืองยังไงคะน้องบิน
นะครับมีจังหวัดอะไรบ้างนะครับเนี่ยที่ยังไม่สามารถที่จะเปิดให้ได้วันที่1 มิถุนายนนี้นะครับ
พื้นที่เฝ้าระวังสูง46จังหวัด
ครับ
นะคะ
46 จังหวัดก็
กาฬสินธุ์กำแพงเพชรขอนแก่นฉะเชิงเทราชัยภูมิชุมพรตรังตากนครนายกนครปฐมนครศรีธรรมราชนครสวรรค์บึงกาฬปราจีนบุรีปัตตานีอยุธยาพะเยาพัทลุงพิษณุโลกเพชรบูรณ์แพร่มุกดาหารแม่ฮ่องสอนยะลาร้อยเอ็ดระนองราชบุรีลพบุรีเลยลำพูนศรีสะเกษสกลนครสตูล สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาครด้วยนะ
ครับ
สระแก้ว สระบุรี สิงห์บุรี สุโขทัย สุพรรณบุรี หนองคาย หนองบัวลำพู อุตรดิตถ์ อุทัยธานี และอุบลราชธานีค่ะ
ครับซึ่งที่พี่ฝนเล่ามาทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้ 46 จังหวัดเนี่ยนะครับก็บอกว่าเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูงก็นั่นหมายถึงว่าเป็นพื้นที่ที่ยังมีผู้ติดเชื้อที่ค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะครับดังนั้น 1 มิถุนายนนี้เนี่ยนะครับก็ยังไม่สามารถที่จะเปิดผับบาร์คาราโอเกะได้นะครับยกเว้นทางด้านของสีข้างบนเนี่ยครับสีเขียวกับสีฟ้านะครับสีเขียวเป็นพื้นที่เฝ้าระวัง
46 จังหวัด ค่ะ
14 จังหวัดแล้วก็สีฟ้าซึ่งเป็นพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยวนะครับอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าสามารถที่จะให้บริการในลักษณะดังกล่าวได้นะครับโดยมาตรการสำหรับผู้ให้บริการก่อนนะสำหรับใครที่เป็นผู้ให้บริการหมายถึงว่าร้านค้าร้านรวงต่างๆเนี่ยนะครับเขาบอกว่าอันที่หนึ่งพนักงานนักดนตรีนักร้องและก็บุคลากรที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์นะครับ
ค่ะ
ครบตามเกณฑ์ก็คือหมายถึงว่า2เข็มตอนนั้นนะครับแล้วก็ต้องมีเข็มกระตุ้นด้วยนะครับเข็มกระตุ้นในการฉีดวัคซีนเข็ม3ต้องได้รับให้ครบอันที่2ก็คือจะต้องตรวจคัดกรองความเสี่ยงของพนักงานทุกวันพี่ฝน
ATK
ทุกวันเลยต้องตรวจทุกวันนะ
จมูกเตรียมแยงไว้เลย
ใช่ <laughs> อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นใช้น้ำลายกันบ้างเพราะว่าโอ้โหบางคนบอกว่า
พรุนไหมพรุนไหม
คือไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะครับว่าช่วงแรกๆที่เรามีการตรวจ
โอ้
ATK เนี่ยมันเจ็บมากเลยนะเมื่อก่อนแต่เดี๋ยวนี้พอตรวจปุ๊บเข้าไปเอา
ใช่
หรือว่าเป็นเพราะเราชินกับมันแล้วหรือเปล่า
ทะลุโพรงทะลุไปถึงหูเลยไหม
ขึ้นมาถึงนี่เลยนะครับแต่ก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บมากนะเดี๋ยวนี้นะตอนแรกๆถ้าจำกันได้ตอนที่เขาบอกว่าตรวจ ATK เนี่ยต้องตรวจเองโดยใช้ไม้แหย่จมูกเข้าไปเราเห็นคุณหมอแหย่แล้ว
เราตรวจ
เสียวแล้วและนี่ต้องตรวจเองเราจะทำได้เหรอ
ถ้า
แล้วสุดท้ายเป็นไงพี่ฝนทุกวันนี้
ทำได้สิต้องทำได้
มาสิสบายมาก
ไม้เล็กไม้ใหญ่ฉันได้หมด
ใช่เมื่อก่อนนี่โอ้โหกว่าจะแหย่ได้ต้องแบบกลั้นหายใจใช่ไห
หายใจเอ๊ะแต่เขาบอกให้หายใจลึกๆป่ะให้หายใจเข้าไปเพราะว่าโพรงจมูกจะได้เปิดกว้างไหม
มจะลงหรือเปล่า ไม่รู้ผมกลั้นหายใจมันกลัวนะครับหลังจากนั้นก็แต่ทุกวันนี้อ๋อตัว ATK เหรอฉีกปุ๊บแหย่ปุ๊บ
เออเป็นเรื่องธรรมดาเหมือนที่ฉันแบบเปิดกระปากกาแล้วมานั่งเขียนเขียนขีดขีดอะไรบนกระดาษเลยเนาะ
มันเป็นเรื่องธรรมดาเลย เป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว
เออ
อันนี้เขาก็บอกว่าต้องตรวจคัดกรองพนักงานทุกวันนะครับในการที่จะให้บริการอันที่3ก็คือตรวจพนักงานทุกคนด้วย
ทุกวันนะ
Antigen Test Kit ทุก7วันเมื่อกี้ ตรวจคัดกรองความเสี่ยงของพนักงานทุกวันหมายถึงว่า อันนี้ก็คือเรื่องของอุณหภูมิอะไรต่างๆแต่ถ้าเป็น
ค่ะ
ATK เนี่ยทุก7วันนะครับเมื่อมีอาการแล้วก็ทุกคนจะต้องถือปฏิบัติตามมาตรการนี่คือคนที่ให้บริการส่วนนักเที่ยว
ค่ะ
สำหรับผู้รับบริการแน่นอนครับอันดับที่1เลยก็คือต้องมีการแสดงหลักฐานเรื่องของการฉีดวัคซีนนะฉีดวัคซีน
เป็นไงคะ วัคซีนมันมีอยู่แล้วเนาะในแอปพลิเค่ชันก็เปิดโชว์ขึ้นมาเลย
ใช ใช่ครับแล้วก็ประชากรกลุ่ม608อันนี้เขาบอกว่างดก่อนนะช่วงนี้ 608 นี่งดหรือว่าเลี่ยงที่จะเข้าไป รับบริการก่อนเข้าไปเที่ยวผับ
กลุ่มเสี่ยงต่าง
นอนที่บ้านก่อนช่วงนี้กินที่บ้านได้นะถ้าใครอยากกินนะครับ
ๆอืม อืมกินมากก็ไม่ดีนะต้องรักษาสุขภาพแต่ให้กินให้พอแบบนะ
นะ ครับ
เส้นเลือดมันพอสูบฉีดอ่ะ
ใช่
อืม
ทีนี้ลักษณะของการเปิดให้บริการวันที่1มิถุนายนนี้เนี่ยนะครับเวลาเขาก็บอกว่าให้บริการจำหน่ายด้วยแล้วก็ทั้งการจำหน่ายแล้วก็การดื่มเนี่ยไม่เกินเที่ยงคืน นะครับไม่เกินเที่ยงคืนดังนั้น
อ๋อ ปกติลากไปถึงกี่โมงคะน้องวินปกติกี่โมงคะ
ฮะ ก็เที่ยงคืนตามกฎหมายนะครับแต่ถ้าใครเป็น
อืม
<laughs> นักดื่มก็จะเห็นอีกว่าเขาก็จะมีมาตรการพอเที่ยงคืน1 นาทีปุ๊บ กระซิบอีกได้ไหมเมื่อก่อน
อืม
เปลี่ยนแก้ว
เปลี่ยนแลกแก้วกัน
ไม่ เปลี่ยนจากแก้วใสเป็นแก้วกระดาษ
อ๋อ
ก็มี ก็อย่างว่าแหละนะครับว่าจำเป็นที่จะต้องอยู่รอดได้บางคนติดลมแค่ติดลมเที่ยงคืนขอสักหน่อยสักอีกครึ่งชั่วโมงได้ไหมเนี่ยเปลี่ยนแก้วเพื่อให้ถูกมามีลักษณะนี้เห็นเพื่อนมาเล่าให้ฟังอยู่นะครับ
เออ เออ เอ๊ะเหรอพูดเหมือนอยู่ในพื้นที่สถานที่จริงเลย
แล้วก็ เหมือน
เห็นภาพเลย
อันนี้เราต้องฟังจากเพื่อนในรอบด้าน
เออ
กิจกรรมเขาบอกว่ากิจกรรมที่เปิดให้บริการเขาบอกงดบริการเครื่องดื่มที่มีการใช้แก้วร่วมกัน
<laughs> ดูดี อ่า
หมายถึงว่าถ้าจะดื่มเนี่ยต้องคนละแก้วนะ
ใช่
ไม่ใช่เป็นแก้วกลางแล้วหมุนกันไป
เวียนกันไป
ไม่ได้
คล้องมือกันกินกันกึ่มกรึ้มกันไป
อันนี้ห้ามไม่ได้นะครับเสี่ยงมากนะครับอันแรกอันที่หนึ่งอันที่สองครับงดกิจกรรมส่งเสริมการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะ
ไม่ได้ อืม ค่ะ
กิจกรรมส่งเสริมการขายก็คือขายได้แต่กิจกรรมที่ส่งเสริมการขายเช่นมาจัดกิจกรรมมานั่นนี่นู่นใช่ลักษณะนั้นเนี่ยไม่ได้มาที่โต๊ะแล้วก็ให้ทำกิจกรรมต่างๆเพื่อเป็นการส่งเสริมการขายอันนี้ไม่ควรนะครับแล้วก็
เด็กเชียร์เบียร์ ประมาณนี้เหรอ ไม่ได้ที่มันอืม
อีกอันหนึ่งก็คือการให้บริการที่มีการคลุกคลีแล้วก็สัมผัสใกล้ชิดกับลูกค้าอันนี้เหมือนเด็กชงเหล้า
อ่า
จะต้องสวมหน้ากากอนามัย
ค่ะ
ต้องมีการสวมอันนี้คือ3อันนะครับที่เป็นเรื่องของมาตรการที่จะเกิดขึ้นวันที่1มิถุนายนนี้แต่คือพื้นที่เฉพาะสีฟ้ากับพื้นที่สีเขียวเท่านั้นนะสีเหลือง 46 จังหวัด
ใช่
อดใจรอแป๊บหนึ่งนะครับให้ดูสถานการณ์มันดีขึ้นก็จะได้ผ่อนคลายมาตรการกันต่อไปนะครับ
ค่ะ